เอ็น บี เอ ฤดูกาลปกติปีนี้ใกล้สิ้นสุดลงแล้ว ถือเป็นปีที่เบียดแย่งพื้นที่เพลย์ออฟกันดุเดือดมาก บางทีมที่ถูกคาดหมายให้เป็นเต็งแชมป์ตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่น ก็สามารถทำผลงานได้ตามเป้า และมีอีกหลายทีมที่ทำผลงานได้เกินความคาดหมาย ในวันนี้เราจะมา list รายชื่อทีมที่อาจจะเป็นเต็งแชมป์ปีนี้ โดยจะเริ่มจากสายตะวันออกกันก่อนเลย เริ่มกันที่ทีมเต็งหนึ่งของสายตะวันออกอย่างคลีฟแลนด์คาวาเลีย ปีที่แล้วคลีฟแลนด์จบอันดับที่ สี่ และมาตกรอบชิงแชมป์สายตะวันออกให้กับบอสตันเซลติก ตัดมาปีนี้คลีฟแลนด์ได้เคนนี่แอตกินสันเข้ามาคุมทัพเป็นปีแรกในช่วงต้นฤดูกาล และสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งให้คลีฟแลนด์เป็นทีมที่มีเกมการบุกที่ดีที่สุดของลีกในเวลานี้ และการันตีเข้ารอบเพลย์ออฟด้วยการเป็นจ่าฝูงของตารางด้วย สถิติชนะเกิน หกสิบ เกม ทำให้เคนนี่ แอตกินสันกลายเป็นเฮดโค้ชคนที่ สิบสาม ในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ที่สามารถคุมทีมชนะเกินกว่า หกสิบ เกมได้ในฤดูกาลแรกของการเป็นเฮดโค้ช และเป็นการจบอันดับหนึ่งของสายครั้งแรกในรอบ เก้า ปี ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก สื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น ให้คลีฟแลนด์มีโอกาสเข้ารอบ เอ็น บี เอ Final สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสคว้าแชมป์ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัดมาที่แชมป์เก่าอย่างบอสตันเซลติก บอสตันปีนี้อาจจะมีสะดุดบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นทีมเต็ง ด้วยชื่อชั้นของผู้เล่นทีมและฟอร์มการเล่นที่ยังยอดเยี่ยม การันตีเพลย์ออฟเรียบร้อยด้วยอันดับสองของสาย เป็นการเข้ารอบเพลย์ออฟ สิบเอ็ด ฤดูกาลติดต่อกัน เป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของลีก และยังสามารถเข้ารอบชิงสาย สาม ปีติดต่อกันอีกด้วย อี เอส พี เอ็น มองว่าแชมป์เก่าอย่างบอสตันจะทะลุรอบชิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสป้องกันแชมป์ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และทีมสุดท้าย นิวยอร์ก นิก นิกปีนี้การจะไปถึงรอบชิง อี เอส พี เอ็น มองว่ายังมีโอกาสเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และอาจจะซิ่วแชมป์เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สถิติกับอินเดียนาเพอร์เซอร์ก็ใกล้เคียงกันมากๆ แต่ว่านิกอาจจะมีราศีดีกว่า จาเรนบันสันผนึกกำลังกับคลานแอนโทนีทาวน์ พานิกการันตีเข้ารอบเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อย แต่อันดับยังเบียดกับเพอร์เซอร์อยู่ในเวลานี้ การเข้ารอบเพลย์ออฟปีนี้เป็นการเข้ารอบ สาม ปีติดต่อกัน นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสาม แม้เปอร์เซ็นต์อาจจะมีเล็กน้อย แต่รอบเพลย์ออฟในหลายครั้งที่ผ่านมา นิกก็ยังคงเป็นทีมที่สร้างความหนักใจให้กับหลายๆทีมได้เสมอ แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ทีมจากสายตะวันออกจะมีสิทธิ์คว้าแชมป์ในปีนี้ได้หรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ